ครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับผมมอสจาก MottoCreator Channel นะครับ กับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงเช่นเคยนะ ย้ำทุกครั้งเลยนะว่าผมดูด้วยความตั้งใจดูอย่างจริงจัง แล้วที่บอกว่าดูเพื่อความบันเทิงหมายความว่ายังไง หมายความว่าผมดูอย่างจริงจัง แต่ให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความผ่อนคลาย อย่าเอาไปคิดมากนะครับนะ เพราะนี่คือการดูโดยรวมพลังงานรวมโดยกว้าง ไม่สามารถตรงกับทุกๆท่านได้ประมาณนี้นะครับผมถ้าอยากดูให้ตรงให้แม่นยำกับตัวคุณมากยิ่งขึ้นก็ทักทายกันมาดูส่วนตัวได้ที่ Line ID motto95 ที่ให้ไว้นี้นะครับ ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาครับผม แล้วก็ขอฝากเพจ Facebook Motto มหาเมตตาของผมไว้นะครับ ไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์อะไรได้ตามสะดวกเลยนะครับ ในเพจ Facebook จะมีอัปเดตเรื่องราวต่างๆที่ไม่ได้ลงใน YouTube เป็นเรื่องทั่วๆไปเรื่องดูดวงอื่นๆ หรือว่าเรื่องวัตถุมงคลที่ผมจะนำมาเสนอตามวาระอันควรนะครับผมนะไปกดติดตามกดไลค์ไว้ได้เลยครับเพจมอตโตมหาเมตตานะครับผมในส่วนของการดูดวงนั้นผมก็จะเน้นวิธีการดูดวงแบบ Pick a card Pick a deck เลือกไพ่นะครับเลือกกองไพ่นะโดยจะมีองค์หลวงปู่ทวดเป็นองค์พระประธานเป็นศูนย์รวมจิตใจเพื่อให้ตั้งสมาธิทำใจให้สงบกันก่อนแล้วก็จะมีไพ่ให้เลือก3กองนะกองที่1สีเหลืองพระสมเด็จวัดระฆังกองที่2สีม่วง หลวงพ่อทันใจและกองที่3สีแดงหลวงพ่อรวยนะครับอยากให้เลือกเพียงกองเดียวเพื่อให้ได้คำตอบตรงใจที่สุดนะครับผมและวันนี้เราจะดูกันในหัวข้ออะไรนั้นก็ไปดูกันเลยครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ ลึกๆแล้วเขาอยากบอกอะไรคุณคุณกองที่1คุณได้ไพ่ The Fool วันนี้ใช้ไพ่3ใบรู้เรื่องThe Sun Strange โอ้โห ชัดเจนคุณกองที่1ไม่ต้องพูดกันยืดยาวนะ เขาชื่นชมในตัวคุณเขามองดูคุณเป็นคนมีความสุขเหลือเกิน The Fool เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงคนที่มีความสุขมีจินตนาการมีความคิดสร้างสรรค์ไปในทางที่ดีอาจจะติดความประมาทเล็กน้อยเห็นไหมการลันลาอยู่บนริมหน้าผาแต่อยากให้ตีความไปในทางที่ดีมากกว่านะครับในทางที่มีความคิดสร้างสรรค์มีความสุข อย่าไปแปลตรงตัวนะว่า The Fool คือคนโง่ไม่ใช่ไม่ใช่ จำไว้เลยว่า The Fool คือตัวแทนของคนที่มีความสุขมีความคิดสร้างสรรค์แต่อาจจะมีความประมาทเล็กน้อยถ้าปรับปรุงแก้ไขได้ชีวิตก็จะโลดแล่นไปเติบโตไปได้นะ เขามองคุณแบบนี้ The Sun เขามองคุณเป็นแสงสว่างเป็นทางสว่างเป็นความสดใสคุณคือความสดใสในชีวิตเขาไม่ว่าคุณกับเขาจะอยู่ในสถานะอะไรกันก็แล้วแต่อาจจะเป็นเพื่อนกันหรือว่าจะเป็นจีบจีบกันอยู่หรือแม้แต่เป็นแค่คนรู้จักก็แล้วแต่ไม่ว่าอยู่ในสถานะอะไรขอให้มั่นใจได้เลยว่าเขามองคุณในแง่ดี Strange เขาอยากเข้าหาคุณนะ เขาอยากจะยอมคุณทุกอย่างอยากจะสานสัมพันธ์อะไรก็ว่าไปเพียงแต่ว่าผมมองดูแล้วว่า เขาน่าจะมองว่าคุณมีคนคบหาอยู่แล้วเขาน่าจะมองว่าคุณมีเจ้าของอยู่แล้วเลยไม่กล้ายุ่งคุณมากอะไรประมาณนี้เพราะคุณดูมีความสุขดูมีเสน่ห์เหลือเกินในสายตาเขานะ เขารู้สึกว่าคุณน่าจะมีเจ้าของแล้วสิ่งที่เขาอยากบอกคุณคือเขาชอบคุณมาก ถ้ายังไม่ได้รู้จักกันเป็นทางการแค่มองกันอยู่เขาก็อยากจะบอกคุณว่าขอคบหาด้วยได้ไหมเป็นเพื่อนก็ยังดีอะไรประมาณนี้ หรือถ้ารู้จักกันแล้วเป็นเพื่อนกันแล้วเป็นมิตรสหายกันแล้ว เขาก็อยากบอกคุณว่าเอ้ยเราชอบเธอนะเราชอบคุณนะคุณมีใครหรือยังนะถ้าไม่มีใครขอคบขอศึกษาดูใจกันได้ไหมนี่อาจจะถึงขั้นนี้ได้เลย อนุญาตให้ฟินได้แต่ว่าอย่าเพิ่งจิกหมอนกันนะเพราะว่านี่คือพลังงานรวมไม่สามารถตรงกับทุกๆท่านนะครับนะเป็นพลังงานรวมนะครับใครที่กำลังเจอสถานการณ์แบบนี้อยู่แสดงว่าพลังงานตรงแต่ถ้าพลังงานไม่ตรงลองดูกองอื่นได้ประมาณนี้นี่คือสิ่งที่เขารู้สึกลึกๆอยู่และอยากบอกคุณเขารู้สึกชอบคุณมากอยากบอกคุณว่าชอบคุณเหลือเกินอยากเข้าหาคุณอยากคบหาคุณเหลือเกิน เพียงแต่ว่าเขารู้สึกว่าคุณน่าจะมีเจ้าของแล้วคบได้ไหมคุยได้ไหมอะไรแบบนี้ที่เขาอยากบอกคุณประมาณนี้นะครับคุณกองที่1ถ้าคุณยังไม่มีใครลองเปิดโอกาสให้เขาดูแต่ถ้าคุณมีใครอยู่แล้วก็วางตัวดีๆรักษาระยะห่างที่เหมาะสมนะครับประมาณนี้ครับโอเคครับเดี๋ยวไปต่อกองที่2กันเลยครับไปโอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่2กับการดูดวงไพ่ยิปซีวันนี้นะหัวข้อลึกๆแล้วเขาอยากบอกอะไรคุณวันนี้ใช้ไพ่3ใบรู้เรื่องเช่นเคยคุณได้ไพ่โอ้โห9ดาบ ไม่ต้องกลัวดาบบางทีมันก็มาเตือนบางทีมันก็คือความเครียด The Magician มันเขามีปัญหาส่วนตัวอยู่ เด็กถือไม้เท้า เขามองคุณในแง่ดีคนนี้เพียงแต่ว่าเขามีเรื่องเครียดอยู่มีปัญหาส่วนตัวอยู่เขาอยากบอกคุณว่า ตอนนี้ฉันเครียดจังเลย ฉันเจอปัญหารุมเร้าหลายด้าน ขอโทษที่ห่างหายไปกรณีถ้าคบหากันแล้วเขาห่างหายไปนะ เขารู้สึกทะเลาะกับตัวเองมีการถกเถียงกับตัวเองในหัวในความคิดมันมีสิ่งหลายอย่างที่เขาพิศวงงงงวยหาทางออกไม่ได้อะไรประมาณนี้แล้วก็ไม่สามารถปรึกษาใครหรือว่าไม่กล้าปรึกษาใครเพราะว่าเขามองว่าเป็นเรื่องส่วนตัวเกินไป อย่าไปมองว่าทำเขาไม่ไว้ใจคุณหรือเปล่าทำไมไม่มาปรึกษาคุณหรือไม่มาคุยกันตรงๆมีอะไรไม่บอกกันไม่หรอกเขาเป็นคนขี้เกรงใจ แล้วเขามองคุณว่าชีวิตคุณดีอยู่แล้วเขาไม่อยากหาภาระอะไรมาเพิ่มให้คุณประมาณนี้นะครับคุณกองที่2นะ ก็ชัดเจนว่าคุณกองที่2เนี่ยคนที่คุณนึกถึงอยู่นี้เขามีปัญหาส่วนตัวแน่นอนล่ะ ดูแล้วนะ9ดาบนี่ตีความได้หลายอย่างแต่เท่าที่จากประสบการณ์ที่เคยดูมาจะตีความไปในด้านสุขภาพการงานการเงินอะไรทำนองนี้หรือแม้แต่ปัญหาครอบครัวญาติพี่น้องมากกว่า แม้แต่การถูกแทงข้างหลังการถูกมิตรทรยศมีปัญหาที่ทำงานก็ได้นะ ไม่อยากให้ตีความไปในเรื่องความรักความสัมพันธ์ ดูแล้วเป็นปัญหาส่วนตัวดังกล่าว และ Magician เนี่ยจริงๆเป็นไพ่หมอดูไพ่ความรู้ไพ่วิชาการ แต่ออกมากับ9ดาบนี้มันดูเป็นการเขาเรียกที่ว่าเขาเจอปัญหาที่ไม่สามารถแก้ได้ง่าย ๆ ด้วยตัวเอง สร้างความงุนงงพิศวงในใจ ทะเลาะกับตัวเองจะเอาหรือไม่เอาดีจะทำหรือไม่ทำจะเดินหน้าหรือจะถอยอะไรประมาณนี้ นี่คือ Magician กับ9ดาบ เด็กถือไม้เท้าแทนตัวคุณคือความรู้สึกของเขาที่เขารู้สึกว่าคุณอยู่ของคุณดีๆ เขาไม่อยากรบกวนคุณ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาอยากบอกคุณก็คือ ตอนนี้เขามีปัญหานะ ตอนนี้ฉันมีปัญหานะ เป็นกำลังใจให้ฉันด้วยนะ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ อะไรประมาณนี้แล้วแต่ว่าคุณจะคบกันอยู่ในสถานะไหนก็แล้วแต่นะครับ ไม่ได้จำกัดนะครับ ถ้ารู้สึกพลังงานตรงก็รับไป แต่ถ้ารู้สึกไม่ตรงลองดูกองอื่นได้เพราะนี่คือพลังงานรวมไม่สามารถตรงทุกท่านนะครับ แต่แนวโน้มของคุณกองที่2เป็นดังกล่าวไปแล้วนี่แหละ เขาอยากบอกคุณว่าตอนนี้เขามีปัญหาส่วนตัวอยู่ ถ้ามีการห่างหายกันไปก็ขอเวลาเขานิดนึง ขอโทษด้วยที่ทำให้เป็นห่วงอะไรก็แล้วแต่เป็นการสื่อในทางที่ดีว่าไม่ต้องกังวล เดี๋ยวเขาแก้ปัญหาได้ ถ้าเขาคลี่คลายทุกอย่างได้ เขาจะกลับมาเป็นคนเดิม เขาจะติดต่อมาเอง หรืออะไรก็แล้วแต่ขอให้คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เขาเกรงใจคุณมาก เขาไม่อยากรบกวนคุณ และเขาตั้งใจไว้แล้วว่าถ้าทุกอย่างคลี่คลาย เขาจะกลับมาทำให้ทุกอย่างเข้าสู่สถานการณ์ปกติครับผม เป็นกำลังใจให้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปต่อกองที่3กันเลยครับไป โอเคครับ คุณที่เลือกไพ่กองที่3กับการดูดวงไพ่ยิปซีวันนี้นะ หัวข้อลึกๆแล้วเขาอยากบอกอะไรคุณนะ วันนี้ใช้ไพ่3ใบรู้เรื่องเช่นเคย คุณกองที่3คุณได้ไพ่อัศวินถ้วย โอ้ยเขาอยากรู้จักคุณนะเนี่ย หรือว่ารู้จักกันแล้วหรือเปล่ายังไงเดี๋ยวมาดูกัน5ดาบ2เหรียญ คุณกองที่3เราตีความได้2อย่างกรณีที่1ถ้าคุณกับเขายังไม่รู้จักกัน ยังไม่ได้สนิทชิดเชื้ออะไรกัน เขาอยากเข้าหาคุณ เขาอยากเป็นมิตรกับคุณเห็นไหมอัศวินถือถ้วยมาแล้ว เขาอยากเข้าใกล้คุณมากกว่านี้ เขาอยากรู้จักคุณมากกว่านี้ แต่ถ้าคุณรู้จักกันแล้วเป็นไปได้ว่า เขาอยากผูกสัมพันธไมตรี อยากเข้าใกล้คุณกว่านี้อีก ไปคิดเอาเองว่าเข้าใกล้แบบไหน คนเรามันต้องมีระยะห่างที่เหมาะสมในแต่ละสถานะ แต่อัศวินถ้วยเนี่ยคือการอยากมาผูกมิตรผูกสัมพันธไมตรี ในบางคนที่รู้จักกันดีอยู่แล้ว แปลว่าจะมาจีบก็ได้ แต่อาจจะไม่ใช่การจีบตรงๆเป็นการจีบเนียนๆเพราะว่าลึกๆในใจเขาก็กลัวว่าคุณจะไม่ชอบเขาหรือเปล่า แล้วก็บางคนนะในบางคนนะไม่สามารถตรงทุกคนนะ5ดาบเนี่ยบางคนอาจจะมีอดีต อาจจะยึดติดอดีตอยู่ อาจจะยัง move on เป็นวงกลมอยู่ยังละทิ้งอดีตไม่ได้อะไรประมาณนี้ สองเหรียญ balance ชีวิตให้ดีทั้งคุณและเขาพยายาม balance ชีวิตให้ดีความสัมพันธ์ครั้งนี้พัฒนาได้สิ่งที่เขาอยากบอกคุณก็ชัดเจนแล้วอย่างที่บอกไปข้างต้นว่าเขาอยากเข้ามาเป็นมิตรกับคุณอยากเข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณถ้ายังไม่รู้จักกันเขาอยากรู้จักคุณ แต่ถ้ารู้จักกันแล้วเขาอยากรู้จักคุณมากขึ้นประมาณนี้นะโอเคชัดเจน แต่เขาก็ยังมียึดติดอดีตบางอย่างยึดติดความทรงจำประสบการณ์เก่าๆบางอย่างแม้กระทั่งบางคนกลัวคุณไม่ชอบเขากลัวจะมาทำรุ่มร่ามกลัวจะมารบกวนกลัวจะมาเป็นส่วนเกินในชีวิตคุณก็ว่าได้ประมาณนี้เป็นสิ่งที่เขาเก็บไว้ในใจยังไม่ได้บอกแต่เนี่ยแหละคือสิ่งที่เขาอยากบอก ขอเป็นเพื่อนได้ไหมขอคบหาได้ไหมหรือถ้ารู้จักกันแล้วก็เอ้ยลองมาคบกันดูไหมอะไรทำนองนี้นะครับมากน้อยแล้วแต่ว่าสถานะตอนนี้เป็นยังไงลองไปพิจารณาดูนะว่าคนที่คุณนึกถึงเป็นอย่างนี้หรือเปล่าถ้าพลังงานตรงก็รับไว้ถ้าไม่ตรงลองดูกองอื่นได้ keyword สำคัญคือ balance ชีวิตดีๆทั้งคู่ เรียกว่าให้ใช้ชีวิตตามปกติถ้ารู้จักกันอยู่แล้วรักษาความสัมพันธ์ไว้ในจุดเดิม ระยะห่างเดิมมีแค่ไหนคงที่อย่างนั้นไว้ก่อนยังไม่ต้องรีบเข้าหากันยังไม่ต้องรีบใกล้ชิดกันศึกษานิสัยใจคอด้านดีด้านเสียกันให้ถ่องแท้ไม่ต้องรีบนะครับโอเคประมาณนี้สิ่งที่เขาอยากบอกคุณคือเขาอยากรู้จักคุณมากขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ณตอนนี้นะครับถ้ายังไม่รู้จักกันก็คืออยากเข้ามารู้จักแต่ถ้ารู้จักกันแล้วเขาอยากรู้จักคุณมากขึ้นกว่านี้รวมไปถึงอยากขอคบหาด้วยนี่ประมาณนี้ครับโอเคครับโชคดีครับผม โอเคครับครบถ้วนนะวันนี้กับการดูดวงไพ่ยิปซีก็ย้ำเสมอว่าดูเพลินๆเป็นพลังงานรวมอย่าเอาไปจิตตกอย่าเอาไปคิดมากนะครับ ไพ่ดีก็อย่าประมาทถ้าไพ่ออกมาไม่ดีก็ไม่ต้องกังวลทุกอย่างอยู่ที่ดวงส่วนหนึ่งตัวเราส่วนหนึ่งทุกอย่างแก้ไขได้เราดูดวงเพื่อเป็นคนเหนือดวงรู้ก่อนป้องกันได้ก่อนแก้ไขได้ก่อนนี่ประมาณนี้เลยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนอย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์และกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกคลิปนะครับผมลงคลิปทุกวันเลยนะบางท่านบอกเอ้ยวันนี้ไม่ได้ดูไม่ได้ลงคลิปเหรอผมลงทุกวันเลยแสดงว่าระบบไม่ได้แจ้งเตือนกดกระดิ่งไว้นะครับหรือจะกดเข้ามาที่ช่องเพื่อดูโดยตรงเลยก็ได้นะครับผมขอบคุณมากๆทุกการติดตามนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ